วันนี้ปีเศษๆที่คุณทิมได้เป็นหัวหน้าพรรคเขาพิสูจน์ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำและ เป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วสิ่งที่เห็นก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์คุณทิมเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ที่ที่ดี ที่สามารถที่จะ คิดได้เป็นระบบรอบด้าน นะมองอะไรได้ลึกซึ้งแล้วก็การตัดสินใจต่างๆในเพราะผู้นำเนี่ยเขามีเสมอเรามีทีมงานอยู่เบื้องหลังที่ทำอย่างรวดเร็วฉับไวแล้วเราไม่ใช่แก้ที่ตัวบุคคลเราแก้ที่โครงสร้างของการเมืองเศรษฐกิจสังคมไม่ใช่ทำแบบประชานิยมนะเราแก้แบบทั้งระบบในส่วนนี้ซึ่งผมเชื่อว่านโยบายที่เราเตรียมมาอย่างดีทีมงานพรรคก้าวไกลเนี่ยเราพร้อมที่จะเป็นรัฐบาล เป็นพรรคเดียวอย่างไรกล้าเราพร้อมที่จะเป็นแล้วก็เราคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งใหญ่ของประเทศ ในมุมผม คุณทิมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว จากการที่สัมผัสณวันแรกตอนที่ใหม่ๆที่ต้องเป็นหัวหน้าพรรคโดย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 กระทันหันหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ครบตอนนั้นก็ยัง ยังต้องดูเหมือนกันว่าเขาจะจะพัฒนาขึ้นได้แค่ไหนแต่พอหลังจากมาถึงวันนี้ปีเศษๆที่คุณทิมได้เป็นหัวหน้าพรรคเขาพิสูจน์ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำและ เป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วสิ่งที่เห็นก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์คุณทิมเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์ที่ที่ดี ที่สามารถที่จะ คิดได้เป็นระบบรอบด้าน นะมองอะไรได้ลึกซึ้งแล้วก็การตัดสินใจต่างๆในเพราะผู้นำเนี่ยเขามีเสมอแล้วก็การตัดสินใจเช่นไปลงพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมเขาลงไปเลยไปลงทันทีทันใด ซึ่งผมเชื่อว่าจะต้องเป็นผู้นำต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็คุณพิธาเนี่ยคุณทิมเนี่ยเขาจบฮาร์วาร์ดนะครับจบ เอ็ม ไอ ที นะครับจบการเมืองจากฮาร์วาร์ดจบ เอ็ม ไอ ที บริหารธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจ น้ำมันพืชขนาดใหญ่เคยคลุกคลีกับเกษตรกรในการทำสินค้าเกษตรอยู่มายาวนานเข้าใจเรื่องระบบการเกษตรซึ่งประเทศไทยยังมีเกษตรอยู่ไม่น้อยในส่วนนี้เข้าใจเรื่องของการค้าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จพลิกธุรกิจจากที่ มีหนี้สินมากมายของคุณพ่อที่เสียชีวิตกลับมาเป็น คนที่ ธุรกิจที่มั่นคงได้แล้วก็ในวัยที่ประมาณสี่สิบสองปีที่กำลังอยู่ในวัยหนุ่มสด ซึ่งผู้นำประเทศในยุคนี้ก็มาครงก็สามสิบเก้าเองใช่ไหมครับใช่ไหมของฝรั่งเศสใช่ไหมครับประเทศอื่นๆก็ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดก็เป็นเป็นเป็นคนที่เหมาะกับยุคนี้นะครับแล้วก็เวลาไปเจรจา เกี่ยวกับระหว่างประเทศต่างๆเขาพูดได้คล่องแคล่วผมเคยไป คุยกับทูตบางประเทศก็ไปคุยนะครับต้องมีการคุยแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถคุยได้อย่างคล่องแคล่วบุคลิกภาพต่างๆเป็นผู้นำได้ดีทั้งระหว่างประเทศเหมาะกับยุคนี้การ บริหารพรรคจัดการพรรคเขาก็ทำได้ดีเขาพิสูจน์จากที่เดิมเนี่ยนะครับความนิยมพรรคก้าวไกลเหนือกว่าหัวหน้าพรรคนะครับนะตอนนี้คุณพิธาสามารถทำความนิยมขึ้นมาได้เหนือกว่าพรรคนิดหน่อยละก็ผมเชื่อว่าคุณพิธานั้นพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีแบบแบบยุคใหม่ไม่ใช่อำนาจนิยมนะครับและมีทีมงานก้าวไกลเนี่ยที่เราทำงาน นโยบายนะครับมาอย่างเป็นระบบเก็บข้อมูลเตรียมพร้อมที่จะเป็นบริหารประเทศได้ทันทีเรามีหน่วยมูลนิธิที่ ที่องค์กรที่มาทดสอบนโยบายของเราทำอยู่สม่ำเสมอนะครับเราไม่ได้คิดนโยบายจากจากส่วนเองเรามีทีมงานเบื้องหลังอีกเยอะเลยทำนโยบายอยู่แล้วก็มีองค์กรที่มาทดสอบนโยบายที่มาลองทดลองใช้เพื่อพร้อมเป็นรัฐบาลปั๊บมาทำทันทีซึ่งไม่ผู้นำของเราไม่ใช่ผู้นำที่ทำทำเพียงแค่คนเดียวสั่งการนโยบายแต่เรามีทีมงานอยู่เบื้องหลังที่ทำอย่างรวดเร็วฉับไวแล้วเราไม่ใช่แก้ที่ตัวบุคคลเราแก้ที่โครงสร้างของการเมืองเศรษฐกิจสังคมไม่ใช่ทำแบบประชานิยมนะเราแก้แบบทั้งระบบในส่วนนี้ซึ่งเป็นนโยบายซึ่งความเท่าเทียมความเป็นประชาธิปไตยเศรษฐกิจที่สมดุลไม่มีการผูกขาดมีการกระจายให้แก่ประชาชนสร้างความมั่นคงธุรกิจขนาดกลางและย่อมเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความเท่าเทียมทางเพศชาติพันธุ์คนเท่าเทียมต่างๆเรื่องแรงงานที่มีสวัสดิการที่ดีเราเราเราคิดไว้อย่างเป็นระบบผมเชื่อว่านโยบายที่เราเตรียมมาอย่างดีทีมงาน ของ พรรคก้าวไกลเนี่ยเราพร้อมที่จะเป็นรัฐบาล เป็นพรรคเดียวอย่างไรกล้าเราพร้อมที่จะเป็นแล้วก็เราคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งใหญ่ของประเทศในไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและเป็นประชาธิปไตยมากกว่าอย่างแน่นอนเรามั่นใจนะครับเราก็เลย ยืนยันว่า เรามีทั้งทีมพรรคที่ดีเป็นประชาธิปไตยภายในด้วยนะครับแล้วก็มีผู้นำที่ที่พร้อมอยู่ในวัยที่เหมาะสมนะครับทันสมัยทันเกมทันต่อโลกในส่วนนี้ พร้อมแน่นอนครับอันนี้เรายืนยันครับยืนยัน ลงครับลงครับ <laughs> ลงก็ลงครับนะซึ่งซึ่งอยู่ที่ฝ่ายกรรมการพรรคและกรรมการคัดสรรก็จะคัดสรรอีกครั้งหนึ่งว่าจะใครที่จะลงยังไงนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ที่อำนาจของกรรมการคัดสรรและก็กรรมการบริหารพรรคนะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่พิจารณาอีกทีหนึ่งแต่ก็ก็ลงครับก็ก็ก็ลงผมอยากเปลี่ยนผมมาเล่นการเมืองไม่ใช่เพราะว่าอยากเป็นสสอยากเป็นนักการเมืองระดับรัฐมนตรีอะไรผมต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้ไปเป็นประชาธิปไตย ให้มีความยุติธรรมที่ยุติธรรมจริงๆ โดยหลักจากตรงนี้นะครับอ่าก็ประชาธิปไตยคือไม่อยากให้อำนาจผูกขาดเนี่ยอย่างอย่างสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยมา มาโหวตนายกมันก็ไม่ใช่แล้วอย่างยุทธศาสตร์แห่งชาติเนี่ยมาคอยตัดขวาเข้าในเนี่ยขัดขวางไปตรงข้ามไม่ให้เกิดมันก็ไม่ใช่ละ <coughs> อย่างระบบเศรษฐกิจเนี่ยนโยบายต่างๆมาเอื้อต่อทุนไม่กี่กลุ่มมันก็ไม่ใช่ละต้องให้ทุกคนได้อย่าง เอส เอ็ม อี ต่างๆมันควรจะเติบโตขึ้นมาอย่างการศึกษาเนี่ยทำไมถึงต้องลูกคนรวยต้องเรียน ในส่วนของโรงเรียนนานาชาติได้โรงเรียนที่ดีเกิดมาเป็นไม่กี่ปีก็เป็นต่อแล้วลูกชาวบ้านเรียนโรงเรียนวัดโรงเรียนอะไรที่ออกมาแล้วก็ไปต้องไปเป็นลูกจ้างเขาตลอดไม่สามารถเติบโตภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ไม่กระดิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอกาสทางการศึกษาก็ไม่ใช่ หลักความเท่าเทียมทาง ของชนชาติต่างๆชาติพันธุ์ต่างๆก็ไม่ได้มีเท่าเทียมคนอื่น หลัก เพศสภาพต่างๆก็ไม่ได้มีในส่วนนี้แรงงานต่างๆสวัสดิการบางทีเนี่ยการจ้างเหมางานภาครัฐเนี่ยผมได้เคลื่อนไหวอยู่นะครับไม่มีสวัสดิการอะไรต่ำกว่ากฎหมายแรงงานอีกมีเป็นล้านล้านคนนะ ในในองค์กรอิสระในสภาในศาลในอะไรมีลูกจ้างนะว่ารัฐอยู่ก็ไม่ได้แก้ไขให้มันถูกต้องได้เป็นธรรมกับเขาเลยชีวิตมนุษย์ หยุดก็ต้องขาดค่าแรงอะไรเงี้ยจ้างเหมางานได้รายวันอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีความมั่นคงเลยเหล่านี้ผมอยากจะทำนะครับผมมีแรงทำก็จะทำแต่ถ้าเกิดว่ายังมีโอกาสก็จะทำแต่ แต่แล้วแต่ว่าประชาชนจะให้โอกาสเท่าไหร่และพรรคให้โอกาสเท่าไหร่ก็จะทำเท่าที่นั้นหรือถ้าเกิดว่ามีคนที่เหมาะสมกว่าเราก็ถอยออกมาให้คนอื่นเข้าไปทำ ประมาณนี้ครับก็จะถอยถ้าโดยเป็นคนที่พร้อมที่จะทำในเรื่องที่ที่เราทำแล้วผมก็จะถอย นะครับก็ก็ก็แล้วแต่เปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมานะครับอันนี้อยู่อยู่ที่ความพร้อมในเวลานั้นๆแต่ผมอยากจะทำหลายประเด็นก็พยายามจะทำให้มากที่สุดเท่าที่เรามี ความสามารถที่จะทำได้แต่ถ้าเกิดเราไม่เหมาะสมแล้วก็ต้องถอยครับต้องเก็บ ไม่ค่อยไม่ค่อยหนักใจเพราะมันเรื่องที่อยู่ในความคาดหมายอยู่แล้วคนที่ลาออกก็ลาออกเราเป็นกลุ่มคนที่เราคิดว่าเขาก็ต้องไปอยู่แล้ว นะฮะเราเราเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามีใครไปบ้างเราทราบ นะครับแล้วใครจะไปแล้วก็บางคนที่เป็นแสดงถึงการโหวตกันอะไรที่ชัดเจนมาซึ่งซึ่งตอนที่เราขังไว้ไม่ให้ไปนะครับก็มีอยู่ส่วนหนึ่งเราก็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 ไม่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 ปล่อยให้เขาไปก่อนให้ให้ให้จนกว่าเขาจะลาออกเองก็ลาออกเองก็ดีแล้วครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าไม่ยอมลาออกเองก็ก็แล้วแต่เขาแต่เวลาไปเราก็จะหาคนไปสู้แล้วก็คิดว่าเราหาคนที่ดีกว่าเขาไปชนะแน่นอน ในแต่ละเขตที่เป็นงูเห่า นะครับเราเราก็มีตัวอยู่ทุกอันก็เท่าที่ดูแล้วก็เหนือกว่าทุกอันนะ ทุกๆเขตนะครับเพราะเรามีตัวเรารู้ว่าคนนี้เป็นยังไงจุดอ่อนอะไรแล้วก็ส่งคนที่นั่นไปแล้วก็ภาพพจน์ของพรรคที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมามีอุดมการณ์นะประชาธิปไตยมีความเท่าเทียมมี ความขยันขันแข็งมีระบบซื่อสัตย์ในวิชาการและหลักการ นะครับแล้วทำจริงจังไม่ไม่ใช่เป็นพรรคฝ่ายเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ฝ่ายค้านที่รอเกี้ยเซียร่วมรัฐบาลอยู่ ค้านกันจริงรัฐบาลเราก็ทำให้เห็นว่าเราเป็นรัฐบาลที่จริงๆแล้วแก้ที่โครงสร้างไม่ใช่ประชานิยมนะครับเราทำได้ในส่วนนี้ ผมเชื่อว่าตรงนี้จะได้รับความไว้ใจกลับมามากกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็คนที่เป็นงูเห่าไปเขาก็ต้องได้รับบทเรียนจากประชาชน นะครับแล้วก็เราเราจะสู้อย่างที่ผมตอนต้นนะครับในเขตที่เป้าหมายเราสู้ให้ชนะแล้วเขตอื่นเราก็ยังมีโอกาสอยู่มากทีเดียวครับ เชื่อว่าประชาชนจะให้ความไว้วางใจเรามากขึ้น